อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะครับนะสุดสัปดาห์นี้บอลลีกก็จะกลับมาเตะกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะเมื่อวานเราไม่ได้มานะเมื่อวานขออนุญาตพักไปเที่ยวกับครอบครัวนิดนึงเนาะส่วนวันนี้นะผมเรากลับมาอีกครั้งสำหรับทางช่องทาง YouTube วันนี้เราจะไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันมีเตะกันแค่คู่เดียวเท่านั้นคือคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านเวเดอร์เบรเมนนะบอลคู่นี้เตะกันที่ บ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะบอลเตะกันเวลา 1:30 ตามเวลาประเทศไทยคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูราคากันก่อนเนาะ ราคาในวันนี้นะผมเป็นทางด้านเจ้าถิ่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ต่อในราคา1ลูกครึ่งเนาะแล้วก็ ราคาปัจจุบันเนี่ยไหลขึ้นไปเป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อในราคาลูกครึ่งควบ2เป็นที่เรียบร้อยและจ่ายน้ำล้นๆเลยเนาะส่วนผลงานสูงต่ำเปิดมาที่ราคาตอนแรกเปิดมาที่3ลูกครึ่งนะสูงต่ำปัจจุบันก็ไหลขึ้นไปเป็น3ลูกครึ่งควบ4เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็จ่ายน้ำล้นๆเลยใครไปทางด้านสูงนะส่วนผลงานอะไรเราไปดูผลงานกันก่อนผลงานดอร์ทมุนด์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไอ้พริ ผลงานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับทางด้านเวเดอร์เบรเมนนะผม10เกมหลังสุดที่เจอกันมาเป็นทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ชนะไป5เกมและเสมอกันไป3เกมแล้วก็ทางด้านเวเดอร์เบรเมนก็ชนะไปได้2เกมเท่านั้นนะส่วนผลงาน5เกมหลังสุดเรียกได้ว่าเป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ทำได้ดีกว่าดูดีมีภาษีกว่านะเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วคือดอร์ทมุนด์บุกไปยำเวเดอร์เบรเมนถึงถิ่น 2-0 ในเกมนั้นนะส่วนผลงานนะผมผลงานแม่งหายไปอีกแล้วนะผลงานแม่งหายไปอีกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดใหม่ให้สักครู่นะแม่งหายไม่หยุดเลยนะหายไม่หยุดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ ฟังเพลงมันๆก่อนเลยเฮ้ เฮ้เด้อ ตื้อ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  ใครสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP ของเราอย่าลืมเนาะ @mw98 มาได้เลยนะหรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้ นะสนใจเข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ อ่ะมากลับมาแล้วนะของเรากลับมาอีกครั้ง วันนี้นะผมผลงานดอร์ทมุนด์5เกมหลังสุดนะ5เกมหลังสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือไม่แพ้ใครเลย นะไม่แพ้ใครเลย5เกมหลังสุดนะเกมล่าสุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนพักเบรกทีมชาติคือเจอกับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินก็เกมนั้นดอร์ทมุนด์ชนะไป 4-2 ส่วนผลงานในบ้านดอร์ทมุนด์เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เตะในบ้านได้ค่อนข้างโหดเหี้ยมนะ20 เกมในบ้านหลังสุดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่แพ้เลยนะและมักที่จะถล่มคู่แข่งได้เสมอสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อเตะในบ้านนะส่วนผลงานทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวเดอร์เบรเมน5เกมล่าสุดเรียกได้ว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่5เกมล่าสุดแพ้ไป3เกมเลยสำหรับเวเดอร์เบรเมนแล้วก็ชนะ2เกมเท่านั้นคือชนะทางด้านมินเชนกันบัตเป็นเกมกระชับมิตรและชนะทางด้านโคโลน 2-1 นะส่วนเกมล่าสุดของเวเดอร์เบรเมนคือเปิดบ้านต้อนรับกันทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เกมนั้นเวเดอร์เบรเมนแพ้ไป 3-2 ส่วนผลงานเกมเยือนเรียกว่าเวเดอร์เบรเมนเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะเกมเยือน 20 เกมหลังสุดชนะไปแค่ 4 เกมเท่านั้นเมื่อเทียบกับดอร์ทมุนด์เรียกได้ว่าเกมเนี่ยดอร์ทมุนด์ได้เตะในบ้านผลงานค่อนข้างแข็งแกร่งนะส่วนทางด้านเวเดอร์เบเมนเกมเยือนทำได้ไม่เคยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะส่วนอันดับตารางคะแนนเดี๋ยวไปดูกันสักนิดหนึ่งตอนนี้บุนเดสลีกานะผมเตะกันไปแล้วทั้งหมด 7 เกมด้วยกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่ 4 แข่งไป 7 ชนะ 5 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยนะแล้วก็ยิงได้ 16 เสีย 8 ประตูมี 17 คะแนนเกมนี้ถ้าเกิดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็จะขึ้นไปอยู่ชนะนะถ้าเกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 ชั่วคราวนะส่วนทางเวเดอร์เบเมนอยู่อันดับที่ 14 แข่งไป 7 ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 12 เสีย 17 มี 6 ประตูอ๋อมี 6 คะแนนนะเรียกได้ว่าเวเดอร์เบเมนเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เสียประตูได้ง่ายมากๆเนาะ7เกมไม่เสียไปแล้ว 17 ประตูอะนะส่วนด้านความพร้อมเดี๋ยวเราไปดูด้านความพร้อมกัน ด้านความพร้อมในวันนี้ของทางด้านเจ้าถิ่นนะผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนพักเบรกทีมชาติไปลูกทีมของเอดินเตอร์ซิสทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะด้วยการไม่แพ้ใครมา 4 นัดซ้อนรวมทุกถ้วยเข้าไปแล้วนะบวกกับล่าสุดมีข่าวให้ชื่นใจอีกครั้งเพราะจะได้ตัวทางด้านลามี่เบนเซไบนี่แบ็กซ้ายตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาทวงตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกครั้งนอกจากว่า ยูเลียนไลเออร์ซันนะจะโยกมาเป็นแบ็คขวาตามเดิมนะส่วนในร่างของทางด้านยูเลียนบันนะจะกลับมาประจำการทางฝั่งริมเส้นอีกครั้งโดยมีนิคลาสฟุกครุด หัวหอกวัย30 ปีที่เพิ่งยิงประตูได้ในนามทีมชาติรอบรรจุกระสุนตามเดิมนะส่วนความพร้อมของทางด้านเวเดอร์เบเมนผลงานก่อนพักเบรกทีมชาติสามนัดล่าสุดก็ ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเนาะแถมเกมล่าสุดก็ต้องเสียทางด้านนาบีเกตาไปอีกครั้งนะกองกลางที่ดันเจ็บบ่อยซะเหลือเกินเจ็บทั้งๆที่ แม่งเจ็บตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วสำหรับไอนาบีเกตาเนี่ยนะส่วน 11 ตัวจริงอ่ะเดี๋ยวพาไปดู11ตัวจริงกันวันนี้ทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านโคเบลนะแบ็กซ้ายเบนเซไบนี่แบ็กขวาไลเออร์ซันเซนเตอร์แบ็ก2ตัวจะเป็นทางด้าน สลอตเทอร์แบ็กและยืนคู่กับซูเลนะส่วนกลางรับ2ตัวเกมนี้จะใช้ทางด้านมาเซลสบิตเซอร์ยืนคู่กับเอมเรชานนะส่วนสามประสานแดนหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปีกซ้ายจะเป็นทางด้านมาเรนนะปีกขวาจะเป็นทางด้านบลันนะหน้าเพย์เมเกอร์จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่กัปตันผู้ไม่ทิ้งเรือไปไหนเลยอย่างมาโก้ลอยนะหน้าเป้าเกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะใช้ทางด้าน นิคลาสฟิลครุกนะส่วนทางด้านเวเดอร์เบเมนเกมนี้น่าจะมาเน้นรับหน่อยนะเนื่องจากเสียนาบี้เกตาไปก็เลยต้องปรับแผนในตำแหน่งกองกลางนะเกมนี้เวเดอร์เบเมนมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเซตเทเลเลอร์นะหลัง3ตัวเวลโควิดแล้วก็ฟิดเดิลแล้วก็ทางด้านแอนโทนียุงนะส่วนกลาง 5 ตัววิงแบ็กฝั่งขวาไวเซอร์วิงแบ็กฝั่งซ้ายเดมานกลาง 3 ตัวลีเนนสตาร์เคอร์แล้วก็ทางด้านชมินนะหน้าคู่หูในแดนหน้าเกมไม่ใช่ทางด้านนิมานและยืนคู่กับทางด้านดรุกหน้าเกมนี้ถ้าเราลองเทียบตัวผู้เล่นต่อตัวผู้เล่นหรือผลงานหรือคลาสต่อตัวผู้เล่นยังไงก็ทางด้านวีเดอร์เบเมนก็สู้ดอร์ทมุนด์ไม่ได้อยู่แล้วผมมองว่าเกมเนี้ยไปทางด้านต่อดอร์ทมุนด์นะ ง่ายกว่านะไปต่อลูกครึ่งควบ2เลยนะต่อลูกครึ่งควบ2เราลุ้นกินเต็มนะน้ำล้นก็จริงแต่เราลุ้นกินเต็มนะวันนี้ผมมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะปล่อยพลาดไปได้นะฟอร์มกำลังมีความมั่นใจนักเตะก็ได้กลับมาเยอะมากๆและกลางรับซาบิเซอร์กับเอมิเล่ชานมองว่าเกมเนี้ย เวเดอร์เบเมนเป็นทีมที่เสียประตูง่ายไม่น่าจะต้านดอร์ทมุนด์ได้ไหวนะที่เด็ดวันนี้ทางช่องทาง YouTube วันละตัวไปกันที่ทางด้าน ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาลูกครึ่งควบ 2 นะส่วนใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP @MW98 มาได้เลยรับรองว่าในกลุ่มผลงานเรามีเห็นในกลุ่มผลงานเด็ดแน่นอน อย่าลืมใครสนใจเข้ากลุ่ม @MW98 มาได้เลยหรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวเอาผลงานในกลุ่มให้ดูก่อนแล้วกันนะเอาให้ดูนิดนึงก็พอนะเซิร์ฟใครอยากได้นะผลงานในกลุ่มของเรามีเห็นตลอดใครอยากได้ผลงานในกลุ่มเยอะหรืออยากได้บอลเยอะกว่านี้ก็ @MW98 มาได้เลยเดี๋ยวเอาผลงานในกลุ่มให้ดูก่อนเอาไม่หายไปไหนแล้ววะลูก วันนี้อย่าลืมเนาะเราไปทางด้านต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาลูกครึ่งควบ 2 ย้ำอีกครั้งไปทางด้านต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในราคาลูกครึ่งควบ 2 แน่นอนวันนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะทำเงินให้เราได้แน่นอนนะกระซิบนะอันนี้กระซิบอย่าบอกใครนะบอลเต็งเลยอันนี้บอลเต็งของเฮีย Mawin เลยนะบินใส่เลยนะอย่าลืมใครสนใจเข้ากลุ่ม @MW98 มาได้เลยรูปไม่หายอีกแล้วนะอ่ะเอาเป็นว่านะถ้าใครอยากได้ดูผลงานในกลุ่มก็ ทักมาขอในไลน์ได้เลย @MW98 มาได้เลยอ่ะนี่เจอพอดีนะผลงานในกลุ่ม อย่าลืมนะผมใครสนใจเข้ากลุ่ม @MW98 มาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับนะ